สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ FC นะคะ คลิปนี้แม่มดจะมาเล่าเรื่องเคสของเคสจิตอาสาของเรานะเจ้า ก็คือน้องติ๊ก-ศิริวรรณนะคะ ก็เป๋น FC มานานแล้วเจ้า น้องติ๊ก แล้วก็ตอนนี้น้องติ๊กเป๋นลูกไข้ในโครงการนะคะ ของแม่มด จริงๆ น้องติ๊กก็เก่งมากๆ เลย ก็ถือเป๋นลูกไข้ที่มีโรคผสมผสานกั๋นหลายโรค แต่ว่ามีความเรียกว่าแบบกำลังใจแล้วก็ต่อสู้กับโรคนี้ได้ดีมากๆ เลยนะคะ ซึ่งหมอก็หื้อกำลังใจ๋มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ติดตาม เพราะน้องติ๊กก็จะมาแชร์โพสต์ จะมาคอมเมนต์มาอย่างอี้ตลอด แล้วก็เพิ่งมีโอกาสก็เห็น เอ๊ะ ติ๊กบ่นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ หมอก็เลยได้คุยกับน้องติ๊ก แล้วก็รู้ว่าติ๊กต้องมีความเจ็บป่วยนะคะ เรื่องของโรคนี้หลายอย่างมาก แต่สำหรับเคสวันนี้เนี่ยค่ะ เราจะมาพูดในส่วนของน้องติ๊กก็คือ เรื่องของตับอักเสบนะคะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่แข็งแรงที่สุด ใหญ่ที่สุดนะ หนักที่สุดในร่างกาย ถ้าใหญ่ที่สุดนี่ก็คงต้องเป็นปอด เพราะปอดมีสองข้างใช่ไหมคะ คราวนี้ตอนนั้นที่หมอรับเคสน้องติ๊กเนี่ย ก็มีอาการท้องเนี่ย มันแบบ คือตับเวลาบ่ทำงานเราก็จะรู้ว่า เอ้ย ท้องแบบท้องมาน ท้องอย่างแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ของน้องติ๊กนี่ก็คือตับอักเสบนะคะ มีค่าตับอักเสบ เดี๋ยวรายละเอียดนี่ครั้ง รู้สึกจะอยู่คลิปเก่าที่หมอเกสทำไว้ แต่วันเนี้ยเนื่องจากว่าวันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ 15 มีนาคมเจ้า ปี 67 นะคะ ก็หมอก็ดีใจ๋มากๆ เลยนะคะ ก็น้องติ๊กก็ได้โพสต์ แล้วก็ได้ส่งรายละเอียดมาหื้อกับหมอเกส เรื่องของท้องนะคะ ท้องที่บวมมาจากการที่เราตับอักเสบ ซึ่งสาเหตุมันมีเยอะมากนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตับอักเสบนะคะ ตับอักเสบ ซึ่งเราก็สามารถตรวจได้ในการไปตรวจเลือดนะคะ เรื่องของตับอักเสบเนี่ย ไปตรวจเลือดได้ที่แล็บมา จำเป็น ถ้าเป็นลูกศิษย์ FC ก็ติดตามมีความรู้ตลอด ฉะนั้นเราก็สามารถอ่านค่าเลือดด้วยตัวเราเองได้ ก็คือไปตรวจค่า AST ALT แล้วก็ AFP นะคะ ซึ่งเป็นค่ามะเร็งตับ สามตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องควรตรวจตลอด ถ้าเกิดว่าอายุเกิน 50 หรือว่าผู้ที่ดื่มสุรา หรือว่าคนที่กินยาเคมีเยอะๆ นั่นนะคะ ก็ควรจะตรวจ ในส่วนของลูกไข้ของหมอเนี่ยเจ้าก็จะหื้อตรวจทุก 4 เดือน แต่ถ้าแบบกิ๋นเหล้าทั้งวันทั้งคืนนะคะ หรือว่ามีตระกูลพวกไวรัสเฮปาไทติสเนี่ย ถ้าเรามอนิเตอร์ตลอด เราก็จะให้ตรวจทุก 1 เดือนเลยนะคะ เพื่อหื้อค่ามันปกติ อย่างน้องติ๊กตอนนี้ก็คือว่า ค่าตับตอนนี้นะคะ ดีขึ้นแล้วนะคะ นี่น้องติ๊กส่งมาว่า ค่อยๆ ดีขึ้นค่ะ หมอให้ยาทานต่อเนื่องที่บ้าน อาการโดยรวมตอนนี้ดีขึ้นหมดแล้วค่ะ ขอบคุณคุณหมอเกสกับหมอแก้มมาก ก็ซึ่งน้องติ๊กเนี่ย อย่างที่บอกนะคะว่าน้องติ๊กเนี่ยบ่ได้เป๋นโรคตับอย่างเดียว มีคอนดิชันอย่างอื่นด้วยนะคะ มีโรคอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกที แต่ว่าในวันนี้เนี่ย เราจะพูดถึงตับอักเสบ ซึ่งมันจะมีรูปประกอบอยู่นะคะว่า before after ของมันทรมานมากนะคะ ท้องนี่แบบว่ามันบวมมากๆ เนี่ยเจ้า คือถ้าเกิดว่าเป๋นมะเร็งตับก็อย่างที่เราเห็นนะคะ ถ้าเราเห็นคือตับแข็ง ตับไขมันพอกตับ ตับแข็งอย่างต่างๆ เนี่ย ก็จะทำหื้อตับเราแย่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคตับเนี่ย เป็นมะเร็งตับเนี่ยก็ยังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยกับลาวเฮานะเจ้า ยาที่ใช้ก็มีตรีผลาพลัสนะเจ้า แคปซูลรักษาตับ จีขมิ้น บลูมูนนะคะ ซึ่งตอนนี้พอปกติแล้วเราก็ถอดยาออก เหลือเฉพาะตัวบลูมูนนะคะ เพราะว่าต้านการอักเสบแล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบ สำหรับคลิปนี้ก็เลยมาทักทายทั้งน้องติ๊กแล้วก็ลูกศิษย์ FC นะคะ รวมทั้งบุคลากรการแพทย์นะเจ้า ที่สนใจในเรื่องของการใช้สมุนไพรแล้วก็แคนนาบิสในการรักษาผู้ป่วยนะคะ ว่าเราก็มีเคสที่สรุป ณ วันนี้เข้าสู่ปกติแล้วนะเจ้า ฝากไว้ท่านใดสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เจ้า